Read Around
กลับมา Food Fit for Five กันต่อกับหนังสือชุด C1 Smart Language Easy Talk และ Say It Easy ค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้บทสนทนาแบบง่ายๆ จากเล่มแรกนะคะ คือ Easy Talk ไปแล้วเนี่ยคราวนี้เรามาดูภาคต่อของเล่ม
ค่ะ
Easy Talk นั่นก็คือ Say It Easy ค่ะ Say It Easy เล่มนี้จะมาสานต่อเล่มแรกทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจและง่ายดาย ด้วยศัพท์และสำนวนสำคัญที่ใช้สนทนาในชีวิตจริง ถึง 123 สำนวน ครอบคลุมรูปแบบการสนทนา 16 สถานการณ์ ที่มากกว่าแค่การพูดคุยหรือทักทายกันผิวเผิน แต่ยังพูดคุยเรื่องรอบตัวทั่วไปจนถึงขั้นถกเถียง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น อาทิ การกล่าวตักเตือน การแสดงความคิดเห็น การขอร้อง การบอกเวลา และอีกมากมาย พร้อมคำอธิบายการใช้สำนวนและตัวอย่างประโยคสนทนา 594 ประโยค ทั้งหมดนี้จะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจการใช้สำนวนได้อย่างถูกความหมายและถูกกาลเทศะยิ่งขึ้นค่ะ
น่าสนใจจริงๆเลยล่ะค่ะพี่ย่อม
ค่ะ
นี่ขนาดหนุ่งหนิงยังไม่ได้เปิดอ่านเลยนะคะหนุ่งหนิงยังรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นไกด์นำทางให้กับหนุ่งหนิงและคุณผู้ชมได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปเปิดหนังสือเพื่อฝึกภาษาอังกฤษในสถานการณ์สนุกๆกันต่อค่ะ สถานการณ์ที่ว่านี้นะคะก็คือสถานการณ์ที่เราจะต้องร้องขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากผู้อื่น หรือที่เขาเรียกว่า request ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเล่ม Say It Easy เล่มนี้เนี่ยเขามีประโยคแนะนำว่ายังไงบ้างค่ะ เวลาเราจะขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากคนอื่นในเล่มนี้นะคะเขาใช้สำนวนว่า could I have เป็นสำนวนที่มักใช้ร้องขอสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และถ้าจะให้ดูสุภาพยิ่งขึ้น ให้เพิ่มคำว่า please เข้าไปท้ายหรือต้นคำขอร้องนั้น เช่น Could I have another piece of that delicious cake please หมายถึงผมขอเค้กอร่อยๆนั้นสักชิ้นได้ไหมครับ ผู้ตอบก็จะบอกว่า Certainly help yourself ได้สิ ตักเลย หรือถ้าอยากให้สุภาพมากขึ้น เขาก็ได้บอกไว้ในเกร็ดความรู้น่าอ่านว่า ก็แทรกคำว่า possibly ที่หมายถึงจะเป็นไปได้ไหม หน้าคำว่า have เพื่อให้ฟังดูสุภาพยิ่งขึ้น โดยยังคงความหมายเดิม เช่น Could I possibly have a little more red wine please ผมขอไวน์แดงเพิ่มสักหน่อยจะได้ไหมครับ
พี่ย่อมคะนี่เราก็พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหนุ่งหนิงจะพูดหรือถามเวลาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
เราควรจะใช้สำนวนอะไรดีล่ะคะ
ไม่ยากเลยค่ะน้องหนูหนิงไปเปิดดูในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะเขามีตัวอย่างการใช้สำนวนเกี่ยวกับเวลาเนี่ยไว้เยอะทีเดียว
อ๋อ ค่ะ
อย่างเช่น ถามเวลาคนไม่รู้จัก เราจะพูดอย่างสุภาพว่า Can you tell me the time please หรือ กรณีที่เราถามเวลากับคนที่รู้จักอาจใช้สำนวนว่า What time is it หรือใช้รูปคำถามว่า What's the time ก็ได้เช่นเดียวกัน
แล้วถ้าเราเนี่ยต้องการบอกเวลาคนอื่นนะคะพี่ย่อมเราควรจะใช้ประโยคแบบไหนดีล่ะคะ
ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะใน Say It Easy เล่มนี้นะคะเขาบอกไว้ว่าให้เราขึ้นต้นประโยคด้วย
ค่ะ
it's
อืมค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเวลานะคะเหมือนประโยคตัวอย่างที่เขาบอกเอาไว้อย่างนี้ค่ะว่า
ค่ะ
Could you tell me the time please ช่วยบอกฉันทีได้ไหมคะว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
ง่ายจริงๆเลยนะคะพี่ย่อม
ง่ายใช่ค่ะ
เหมือนชื่อหนังสือเลยนะคะ
ถูกต้องและใน Say It Easy เล่มนี้ยังมีบทสนทนาให้อ่านและสังเกตสำนวนที่ใช้ในบทสนทนานั้นเพื่อการฝึกพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะเนื้อหาละเอียดและตีความได้ง่ายเพราะมีคำอธิบายประกอบคู่กับบทสนทนาตลอดทั้งเล่มในตอนท้ายเล่มยังมีแบบฝึกหัดไว้เทสความเข้าใจอีกด้วยนะคะ
นุงหนิงว่าถ้าคุณผู้ชมอ่านสองเล่มนี้ครบนะคะการพูดภาษาอังกฤษที่หลายคนฝันไว้ก็คงไม่ยากอย่างที่คิดแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ก็ขอเอาใจช่วยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่กำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษอยู่ณตอนนี้ค่ะอย่าลืมนะคะว่าภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะเพียงแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างเหมาะสมเท่านั้นนะคะถึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่เก่งอังกฤษอย่างแท้จริงค่ะ
นุงหนิงเคยไปสัมภาษณ์กูรูท่านหนึ่งค่ะด้านภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกไว้ว่าการฝึกพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนอกจากรู้หลักแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือต้องฝึกต้องพูดต้องใช้ค่ะถ้าไม่อย่างนั้นสิ่งที่เราท่องหรืออ่านมาก็จะเลือนหายไปกับกาลเวลาค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะแล้ววิธีการฝึกพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันที่ดีที่สุดนะคะก็คือการพูดคุยกันเองในกลุ่มเพื่อนกับลูกๆในครอบครัวหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็หาหนังสือสนุกๆซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมาอ่านกันไม่ว่าจะเป็นนิทานนิยาย
ค่ะ อืม ค่ะ
แมกกาซีนหรือหนังสือพิมพ์ค่ะการอ่านหนังสือเหล่านี้จะทำให้เราจำศัพท์สำนวนใหม่ๆได้ด้วยนะคะและข้อสำคัญก็คือไม่ลืมศัพท์สำนวนเดิมที่เราเคยฝึกมา
ค่ะ ค่ะ นุ้งหนิงเริ่มมีไฟกับการฝึกภาษาอังกฤษแล้วล่ะค่ะพี่ย่อม
ค่ะ
วันนี้ขอตัวกลับไปฟุตฟิตต่อก่อนนะคะแล้วกลับมาค้นหาความหมายดีๆจากการอ่านได้ใหม่กับเราสองคนค่ะ
อ่านสนุกหรือประทับใจเล่มไหนนะคะเขียนมาบอกเล่าประสบการณ์กันได้ที่
readaround@c1.com ค่ะ
readaround@c1.com ค่ะเพราะเรามุ่งมั่นที่จะทำให้คนไทยเก่งขึ้นนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ